สวัสดีครับผม วันนี้ก็ได้มาตัดหญ้านะครับผม ก็เป็นคะแนนที่คุณพ่อคุณแม่นะครับผมที่ช่วยเหลืออุดหนุน ในการซื้อผลไม้นะครับเติมคะแนนให้นะครับผมกับพ่อควานนะครับผม พ่อควานก็ได้แบ่งคะแนนส่วนหนึ่งนะผมมาซื้อต้นหญ้านะครับผม ให้กับคุณยายแล้วก็หลานสาวนะครับผม ได้ทานอร่อยอร่อยเลยครับผม แปลงหญ้านี่สวยมากเลยครับผม ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับพ่อคุณแม่ผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านนะครับ ผมที่เข้ามาเมตตานะผมอุดหนุนทำบุญให้สองยายหลานนะผมได้ทานผลไม้อาหารหวานๆแล้วก็พ่อควานก็ได้นำคะแนนส่วนหนึ่งนะผมแบ่งมาซื้อนะผม แปลงหญ้านะผมให้กับคุณยายนะครับผมแล้วก็หลานสาวของเรานะครับผม ให้ได้ทานอร่อยอร่อยเลยนะครับผม สองยายหลานก็จะได้ทานหญ้าอร่อยเลยนะครับผมวันนี้ ก็ขอบคุณทุกคำแนะนำนะครับผมทุกความช่วยเหลือนะครับผมสองยายหลานก็จะได้ทานอร่อยเลยนะครับผมแปลงหญ้าสวยงามมากเลยครับผม มาก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับผม ตัดใหญ่เลยตอนนี้ ตัดเลยเจอหญ้าสวยทั้งนั้นเลยนะครับผมตอนนี้ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ ทุกๆท่านเลยนะครับ ผมที่มอบคะแนนให้กับคุณยายแล้วครับผม แล้วก็ลูกสาวไดมอนด์ของเรานะครับผม พ่อควานก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ จะได้ตัดหญ้าต่อนะครับ ผมก็ขอบคุณมากๆนะครับ ช่วยติดตามและเป็นกำลังใจให้กับสองยายหลานของเราด้วยนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ